เจริญพรญาติโยมสาธุชน รายการพฤกษาภาษิตซึ่งได้นำเอาพุทธศาสนสุภาษิตที่ติดไว้ตามต้นไม้ภายในวัดชลประทานรังสฤษดิ์ มานำเสนอสำหรับตอนนี้พุทธศาสนสุภาษิตมีชื่อตอนว่า อวิชชานิวุตาโปสา คนทั้งหลายอันอวิชชาห่อหุ้มไว้ อวิชชานั้นผู้คนส่วนมากมักเข้าใจและมองไปในเรื่องของไสยศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนมุ่งประโยชน์ส่วนตนโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่นอวิชชานั้น มิได้หมายถึงความไม่รอบรู้ในศิลปะวิชาการต่างๆอวิชชานั้นตามความหมายในทางพระพุทธศาสนาแล้วหมายถึงการไม่รู้แจ้งคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงของสรรพสิ่งทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากเมื่อถูกความกลัวคุกคามเอาแล้วย่อมยึดถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นที่พึ่งของตนของตนสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะ ทำให้บุคคลนั้นพ้นทุกข์ไปได้ บุคคลใดเมื่อเห็นเหตุอันเกิดขึ้นของทุกข์อย่างชัดเจนแล้วเห็นการดับทุกข์อย่างชัดเจนแล้วเห็นหนทางแห่งการดับทุกข์โดยมรรคมีองค์8อันประเสริฐแล้วบุคคลผู้นั้นชื่อว่าเห็นอริยสัจทั้งสี่ซึ่งเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์สำหรับเราชาวพุทธนั้นก็จะยึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และนำธรรมะของพุทธเจ้านั้นไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน สำหรับอริยสัจทั้งสี่นั้นเป็นการแก้ไข ทุกข์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับอวิชชาเมื่อผู้ใดเห็นอริยสัจสี่ด้วยการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่แล้วบุคคลผู้นั้นก็สามารถที่จะดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง โดยการดับทุกข์ตั้งแต่ขั้นเบาบางลงไปจนถึงขั้นสูงก็คือดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงแล้วก็อวิชชานั้นก็จะเบาบางลงไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะออกจาก อวิชชาได้โดยสิ้นเชิงเช่นกันสำหรับบุคคลที่ ฝึก สติดีแล้วฝึกจิตของตนดีแล้วเป็นบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าสามารถดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงและเป็นผู้ที่ทำให้อวิชชานั้นเบาบางลงได้อย่างแท้จริงเจริญพร